สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เพลงที่คุณฟังนะคะ มีผลอย่างไรกับชีวิตคุณนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ หลายคนนะคะที่ฟังเพลงไปนะคะฮัมเพลงไปร้องตามไปนะคะ แถมนะคะมี feeling นะคะมาเต็มนะคะ จัดเต็มนะคะคล้อยตามเพลงไปนะคะ แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าเพลงที่คุณฟังนั้นนะมันมีผลกับชีวิตคุณ มากๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณกำลัง happy มีความสุขนะคะ คุณจะฟังไหมคะเพลงเศร้าๆเออก็ไม่ฟังถูกไหมคุณก็ต้องไปหาเพลงที่มัน เป็นอารมณ์ของคุณตอนนั้นคือคุณอยากมันอยาก ฉลองอยากเบิกบานอยากร่าเริงนะคะ แต่ทันใดนั้นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณมีสภาวะที่ เศร้า นะเหงา นะคะ นั่งซึมนะคะนะคะ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะนะคะ คุณก็จะฟังเพลงประมาณไหนคะก็จะฟังเพลงที่มันช้าๆ ซึ้งๆ ถูกไหมคะอ่าเพื่อมันเป็นจริงๆอ่ะเข้าใจว่ามันเป็นการผ่อนคลายนะ แต่ความเป็นจริงแล้วน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะ ยิ่งดึงดูดเรื่องเศร้าๆเหงาๆหงอยๆเออเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งกว่าเดิมนะคะ ซึ่งบางคนนะฟังไปนะ ก็อารมณ์คล้อยตามนะคะอ่าอย่างเช่นเพลง อ่าที่ฟังแล้วมันดู รู้สึกว่าเราอินมากนะคะอินอินแบบโหเราแบบเข้าถึงจิตใจเรามากฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ใช่ฉันเลยใช่เราเลยอะไรประมาณนี้นะอ่าอันนั้นนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นเพลงที่ ฟังแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันใช่ตัวฉันเลยเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า ดึงดูดนะคะให้เข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ เที่ยงตรงเสมอนะคะนะคะ เมื่อคุณฟังเพลงเศร้าๆนะ คุณก็จะรู้สึกเศร้าบางครั้งนะคะ เป็นไงคะน้ำตาไหลนะคะ ถูกไหมนะเอออินมากแล้วรู้สึกแบบ กัดกินหัวใจฉันจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าบางคนแบบรู้สึกแบบโอ้โหฉันสนุกฉันอยากมันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะเปิดเพลงที่มันดังๆมันๆมีอารมณ์แบบ feeling ฉันอยาก dance ฉันอยาก ร่าเริง สดชื่นเต็มที่อะไรแบบนี้นะฉันก็จะเปิดเพลงอีกแบบนึงถูกไหมคะเออนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพลงนะคะมีผลต่ออารมณ์ของคุณแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะคนที่รู้สึกว่ากำลังเศร้ากำลังเหงานะคะกำลัง ฉัน ไม่รู้จะไปไหนอะนะเออคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วฉันก็เปิดเพลงฟังอะไรเงี้ยนะคะก็ ถ้าไม่อยากจะไปเหงาเศร้ามากนะคะก็หาเพลงที่มันมีจังหวะนะคะทำให้เรานะคะตื่นเต้นเบิกบานร่าเริงสนุกสนานนะคะเออนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยได้นะเออนะคะวันนี้มาคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะแต่คุณไปทำแล้วลองรับรองเห็นผลแน่นอนนะคะแล้วยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ